สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเคลียร์คัดชัดเจนค่ะกับดิฉันนันทิยาจิตตโสภาวดีนะคะที่ผ่านมาคุณผู้ชมมักจะคุ้นเคยกับคำว่าสภาวะโลกร้อนนะคะเราคุ้นเคยกับคำนี้มานานซึ่งเป็นผลพวงจากปรากฏการณ์เรือนกระจกนะคะแต่ว่านับตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมาค่ะองค์การขออภัยสหประชาชาติได้มีการประกาศว่าตอนนี้ยุคของภาวะโลกร้อนได้สิ้นสุดลงแล้วแล้วเราก็ได้เข้าสู่ยุคของภาวะโลกเดือด ฟังแล้วน่ากลัวนะคะแล้วก็น่ากังวลเป็นอย่างยิ่งแต่วันนี้เราจะมาคุยกันค่ะว่าเราจะเปลี่ยนความกลัวนั้นเป็นความตระหนักแล้วก็ความร่วมมือในการที่จะทำให้ปัญหานี้กระทบกับเราได้ช้าที่สุดได้อย่างไรวันนี้พูดคุยกันนะคะกับท่านรองอธิบดีกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมท่านรองประวิตรเกษววงศ์สวัสดีค่ะท่านรองค่ะ
สวัสดีครับคุณนิกครับ
ค่ะท่านรองค่ะพอได้ยินคำว่าภาวะโลกเดือดเนี่ย
ครับ
ภาพของแบบน้ำเดือดปุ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 ดมันขึ้นมาทันทีเลยค่ะแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าแล้วเราจะอยู่ในโลกนี้ต่อไปได้ยังไงจริงๆคำว่าภาวะโลกเดือดที่สหประชาชาติได้มีการประกาศเนี่ยในความหมายที่แท้จริงมันคืออะไรคะ
คืออย่างที่ทุกท่านทราบนะว่าอุณหภูมิของโลกเนี่ยค่อนข้างจะสูงขึ้นเรื่อยๆจากเมื่อก่อนเนี่ยเราก็คงไม่ได้ตระหนักนะว่าการ
ค่ะ
อุณหภูมิ เพิ่มขึ้น global warming
อืม ค่ะ
ภาวะโลกร้อนใช่ไหมแต่ตอนนี้เราก็เหมือนกับว่าเรานั่งอยู่ในหม้อต้มหม้อหนึ่งเราสบายมาเคยชินน้ำอุ่นๆน้ำอุ่นๆพอถึงจุดเดือดของหม้อ
ค่ะ
ร้อยองศามันกลายเป็นเดือดเลยเราไม่ทันตั้งตัว ก็เหมือนกับ
อืม
ทางท่านเลขาธิการสหประชาชาติได้พูดถึงได้เปรียบเปรยว่าเราสิ้นสุดภาวะ global warming ไปแล้ว
อืม
โลกร้อนเนี่ยเราเข้าสู่ภาวะโลกเดือดอันนี้ก็คือการเปรียบเปรยที่ท่านท่านว่าเพราะว่าอย่างที่สังเกตนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
สองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยภัยพิบัติทางธรรมชาติเนี่ยค่อนข้างรุนแรงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นไฟไหม้ที่ฮาวายคนตายนับนับพันนะครับ
อืม
ไฟไหม้ตอนนี้ที่แคนาดา
ปัญหาไฟป่าที่มันบ่อยขึ้นใช่ไหมคะ
ไฟป่าใช่ครับเพราะว่าเพราะอย่างไรเพราะอากาศมันแห้ง
ค่ะ
มากขึ้น
ค่ะ
ปรากฏการณ์เอลนีโญที่มันเกิดขึ้นใช่ไหม แล้วตอนนี้เรามีพวกพายุต่างๆเข้ามาใช่ไหมที่เราจะรับมือกับมันยังไงมันรุนแรงขึ้น
อืมอืม ค่ะ
ปริมาณมากขึ้น
ค่ะ
นั่นนะทุกๆอย่างอย่างเช่นน้ำท่วมที่ลิเบียคนตายเยอะแยะมากมายโมร็อกโกคนตายเยอะแยะมากมายนะฮะ
อืม
คลื่นความร้อนในยุโรปอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น
อืมค่ะ
มันฮะ
ซึ่งซึ่งรวมถึงการที่ประเทศไทยของเราอากาศร้อนมากขึ้นด้วยใช่ไหมคะอย่างปีนี้เราสังเกตเห็นได้เลยว่ามันร้อนมากๆเลยค่ะ
ร้อนครับร้อนก็อย่างที่บอกนะว่าอุณหภูมิมันค่อนข้างจะกระเถิบสูงขึ้นนะฮะเพราะว่าความแล้งเนี่ยมันนานขึ้นนะคลื่นความร้อนมันเยอะขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
มันทำให้อากาศมันร้อน
มันจะถึงจุดที่ เหมือนกับคำนี้ว่าโลกเดือดจนมนุษย์อยู่ไม่ได้เลยไหมคะมันจะไปถึงจุดนั้นเลยไหมคะ
คือ ถึงจุดนั้นหรือเปล่าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยทั่วโลกก็นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกนะฮะเขาก็กำหนดว่า อย่าให้อุณหภูมิเนี่ยมันเกินอุณหภูมิเฉลี่ยทั่วโลกเนี่ยไม่ให้เกิน หนึ่งจุดห้า องศาถึง สอง องศา นะฮะเพราะว่าถ้าเกิน
อืม
สอง องศาปุ๊บเนี่ยทุกอย่างระบบนิเวศอะไรทุกอย่างมันจะพังไปหมดมันไม่สามารถจะกลับคืนพลิกฟื้นคืนกลับมาได้ความหลากหลายทางชีวภาพหายหมด
ค่ะ
อาหารการกินต่างๆพวกนี้เรื่องการเกษตรการเกษตรต่างๆความมั่นคงทางอาหารเรื่องน้ำต่างๆเนี่ย
ค่ะ
เราจะเข้าภาวะวิกฤตแล้วก็ไม่สามารถจะกลับคืนมาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ตั้งแต่มีการประชุม อนุสัญญาสหประชาชาติเมื่อ สองพันสิบห้านะเมื่อแปดปีที่แล้วก็ได้กำหนดว่าทุกประเทศเนี่ยต้องร่วมกันอย่าให้อุณหภูมิของโลกเฉลี่ยนะครับ
อืม อืม
เกิน หนึ่งจุดห้า ถึง สอง องศานะครับแต่แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยบางปีมันก็มีบางพื้นที่เนี่ยที่อุณหภูมิเนี่ยมันกระโดดขึ้นไปสูงมากกว่านั้นแต่ก็
อื ม อืม
ดูดูภาพรวมๆทั่วโลกก็จะไม่เกิน
เวลาเขาเขาที่เขากำหนด หนึ่งจุดห้า ถึง สององศาเนี่ยเขาดูภาพรวมของทั่วโลกเหรอคะ
ครับ ใช่ดูภาพรวมของทั่วโลก
ว่าอุณหภูมิเฉลี่ยขึ้นประมาณเท่าไหร่
ใช่ฮะใช่ครับ
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยมันมันมันขึ้นไปประมาณนี้ไหมคะ
คือตอนนี้ก็ ยังไม่เกิน หนึ่งจุดห้า องศานะถ้าเฉลี่ยนะครับ
อืม
ก็ยังไม่เกินแต่เราก็ยังพบว่า
ค่ะ
น้ำแข็งทั่วโลกขั้วโลกทั้ง
ค่ะ
โลกขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ก็เริ่มละลายละ
ค่ะ
เนาะอย่างมีนักวิทยาศาสตร์ก็ไปทำงานวิจัยที่ขั้วโลกใต้ก็เห็นมีดอกไม้บานที่ขั้วโลกใต้
อ๋อ
อะไร นกเพนกวินจมน้ำตายอย่างเงี้ยเป็นต้นอันนี้ก็คือเป็นสัญญาณที่เตือนว่าแล้วว่าอุณหภูมิโลกสูงขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
แล้วก็น้ำแข็งละลายเนี่ยทำให้ น้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้นเพราะฉะนั้นพื้นที่ชายฝั่งต่างๆก็ได้รับผลกระทบ
อืม ค่ะ ถ้าถ้าเราเราตีกรอบให้แคบลงกับประเทศไทย
ครับ
ที่เราจะได้รับผลกระทบจากภาวะโลกเดือดที่ว่าเนี่ยนะคะมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอยากให้ท่านลองฉายภาพให้เห็นนิดนึง
ครับ ครับก็อย่างประเทศไทยเนี่ยตอนนี้เราเผชิญกับน้ำท่วมเนาะ
อ่า
พอได้รับผลได้รับผลกระทบจากพายุ
ค่ะ
น้ำฝนตกตอนนี้ช่วงนี้ฝนตกเยอะมากมีน้ำท่วมในหลายๆพื้นที่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต่อไปเนี่ยมันจะเกิดภาวะเอลนิโญอย่างที่ทุกท่านน่าจะทราบทราบกันอยู่
ค่ะ
ความรุนแรงก็เพิ่มขึ้น
อืม
น่าจะยาวนานขึ้นด้วย
อืม
นะครับ แม้ว่าเราก็เห็นตอนนี้ฝนตกแหละ
อืม
แต่ว่าหนึ่งตกในที่ที่เหมาะสมหรือเปล่า
อืม
มันไปตกพื้นที่ที่ ไม่ต้องการฝน แล้วก็เป็นพื้นที่ที่อยู่อาศัย
อืม
ทำให้เกิดการสูญเสียทั้งทางด้านเศรษฐกิจอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะครับ
อืม
แล้วก็ไม่สามารถจะกักเก็บน้ำไว้ใช้ในยามหน้าแล้งที่จะกำลังที่จะมาถึงได้นะฮะเหล่านี้เป็นต้นเป็นสิ่งที่เราจะต้องเผชิญในในอนาคตที่มันจะเกิดอย่างไฟป่าที่เกิดขึ้นใช่ไหมฮะไฟป่าก็ต่อต่อเนื่องไปถึง
อืม ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรต่างๆพวกนี้
อืม
เหล่านี้แล้วก็ เรื่อง ความมั่นคงทางอาหารต่างๆพวกนี้
ค่ะ
ผลผลิตทางการเกษตรอาจจะลดน้อยลงนะครับ
ค่ะ
บางพื้นที่เคยปลูก พืชชนิดนี้ได้ผลผลิตอย่างดีพอมาวันหนึ่งกลับไม่ได้ผลผลิตหรือไม่ก็ไม่ได้ผลผลิตเลยอย่างนี้เป็นต้น
อืม ค่ะ
ครับ
คือคือเท่าที่ท่านได้ได้สังเกตแล้วก็ทำงานตรงนี้เนี่ยตอนนี้สำหรับประเทศไทยเองเราอยู่ในภาวะที่ที่น่ากังวลแล้วก็ได้รับผลกระทบอย่างที่ท่านได้เล่ามาแล้วหรือยังคะ
ก็ค่อยๆได้รับผลกระทบนะแต่ว่าเราก็อยากสามารถที่จะแก้ไขแก้ไขปัญหาได้นะครับเพราะว่ามันก็ยังไม่ถึงกับขนาดถึงขั้นวิกฤตนะฮะเราก็มีมาตรการอะไรต่างๆที่ภาครัฐนี่ได้สนับสนุนส่งเสริมกับให้ภาคประชาชนได้เกิดความตระหนักแล้วก็มีการรับรู้ถึงเรื่อง
ค่ะ อืม อืม
โลกร้อนอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะซึ่งแนวทางหนึ่งที่ที่ทางภาครัฐให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ก็คือเรื่องของการปรับเปลี่ยนกระทรวงนะคะ
ครับ
จากกรมขออภัยปรับเปลี่ยนกรมนะคะจากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมมาเป็นกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมหรือเราอาจจะเรียกสั้นๆว่าเป็นกรมโลกร้อน
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่ชัดเจนมากว่าเราเห็นความสำคัญในวิกฤตนี้จริงๆ
ใช่ ครับ
ทีนี้ในในภารกิจของกรมเนี่ยนะคะซึ่งซึ่งเพิ่งจะมีการเปลี่ยนไปหมาดๆเนี่ย
ครับ
เรามีภารกิจในการที่จะมาสร้างความตระหนักรู้เรื่องนี้กับประชาชนยังไงบ้างเพราะว่าอย่างพูดถึงอากาศร้อนหรือน้ำท่วมน้ำแล้งคนก็บอกฉันก็เจอทุกปีอากาศร้อนก็ร้อนทุกปีน้ำท่วมก็ท่วมทุกปีอาจจะยังไม่รู้สึกถึงตระหนักกับเรื่องนี้มากนักอะค่ะ
ครับ ก็จริงๆแล้วก็อย่างที่ ทุกๆท่านอาจจะทราบนะว่าก็ทาง กรมก็ได้มีการจัดตั้งตั้งแต่เมื่อ สิบแปด สิงหาที่ผ่านมานะครับภารกิจหลักๆก็คือ
ค่ะ
มีการรวมระหว่างสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมในส่วนที่ดูแลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมารวมกับกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมเดิมนะครับซึ่งดูแลภารกิจที่
ค่ะ
ให้ความรู้กับประชาชนแล้วก็สร้างเครือข่ายกับประชาชนดังนั้นมันก็เป็นโอกาสเหมาะที่
อืม
งานภารกิจด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยซึ่งตอนนั้นที่อยู่กับ สำนักนโยบายและแผนเนี่ยมีอยู่ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ คน แต่พอมารวมกับกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมซึ่งเดิมเนี่ย มันก็ทำให้มีบุคลากรเพิ่มขึ้น
อื
ครับบุคลากรเพิ่มขึ้น
ม
แล้วก็เนื้อหาการทำงานเนี่ยก็กว้างขวางมากขึ้นนะครับเราสามารถจะลงไปถึงประชาชนได้เหมือนเดิมเพราะว่าเรามีเครือข่ายของเราอยู่แล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
เช่นเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์สิ่งแวดล้อมนะฮะหรือเรียกสั้นๆว่าทสมนะครับมีเครือข่ายด้านเด็กนักเรียนเมืองยั่งยืนอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น ในภารกิจของกรมเองเนี่ยก็แบ่งภารกิจหลักๆเนี่ยก็ได้แก่เรื่องงานด้านยุทธศาสตร์นะครับที่จะต้องไปทำความร่วมมือกับด้านต่างประเทศนำพันธกรณีระหว่างประเทศหรือข้อมติอะไรต่างๆในต่างประเทศที่มีการประชุมอย่างเช่นการประชุม
ค่ะ
อนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะนะเรียกนะครับหรือ ยู เอ็น ทริปเปิล ซี เรียกสั้นๆนะครับ
อืม
นำมาถ่ายทอดในประเทศเพื่อให้นำไปสู่การปฏิบัติร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะฮะ อันที่สองก็คือพอได้เรามี ด้านนโยบายยุทธศาสตร์แล้วเนี่ยเราก็มาถ่ายทอดในการปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลดก๊าซเรือนกระจก ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเพราะว่าเรามีแผนที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของประเทศเนี่ยให้ได้ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องการปรับตัวต่อการ ต่อผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศซึ่งอันนี้กระทบต่อประชาชนโดยตรงนะฮะว่าเราประชาชนจะอยู่ได้อย่างไรในในภาวะที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นมีพายุมี
อืม อืม
ไฟป่ามี การขาดแคลนน้ำเนี่ยเราจะอยู่ได้ยังไงอันนี้ก็เป็นสิ่งสิ่งสำคัญที่จะ
อืม
ลงไปถึงประชาชนนะฮะ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คืออย่างที่เรียนนะนะว่ามันจะมี หน่วยงานไอ้กองเนี่ยแหละที่ดูแลเรื่องกับประชาชนโดยตรงอันนี้ก็เราก็ทำแคมเปญอะไรต่างๆเพื่อสร้างความตระหนักให้กับประชาชน ทุกภาคส่วนให้ได้เข้าใจเพิ่มขึ้นเข้าใจอยู่แล้วให้เข้าใจเพิ่มขึ้นนะฮะ
ค่ะ อืม อืม
รู้สึกถึงความตระหนักว่า คือตระหนักอย่างเดียวไม่พออาจจะต้องเพิ่ม ให้ดูว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันรุนแรงต่อเรานะ
อืม
นะรุนรุนแรงต่ออนาคตที่ ลูกเราที่เราจะโต
อืม
ขึ้นในในอนาคตนะนะ
ค่ะ
นะครับเราไม่ใช่ว่าเรายืม
ค่ะ
โลกในอนาคตมาใช้ณปัจจุบันเรามันไม่ใช่แล้วนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็เราก็จะมีเรื่องงานด้านวิจัยนวัตกรรมอะไรต่างๆที่มาสนับสนุนงานด้านงานของกรมนะครับ
อืมเอ๊ะถ้าถ้าเรียนจะพูดอย่างเงี้ยจะเข้าใจถูกไหมว่าคือเราคงหลีกเลี่ยงไอ้ภาวะที่มันเกิดขึ้นเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่เราต้องช่วยกันทำให้มันเกิดช้าที่สุด อย่างนั้นหรือเปล่าคะหรือหรือหรือจริงๆเราสามารถที่จะ จัดการป้องกันมันได้โดยที่ไม่ไม่ไม่มากระทบเราเนี่ยค่ะ
จริงๆแล้วอย่างจะเรียนให้ทราบนะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยค่อนข้างจะต่ำ
อืม
ถ้าเทียบกับทั่วโลก
ค่ะ
แต่เราเนี่ย เป็นได้รับผลกระทบในระดับหนึ่งในระดับประมาณสักหนึ่งในสิบของโลกที่ได้รับผลกระทบ
เพราะอะไรอะคะ
คือหนึ่งเราอยู่ตามแนวชายฝั่งใช่ไหมอันที่สองเราอยู่ตรงเส้นศูนย์สูตรเราอยู่ระหว่างมหาสมุทรทั้งสองฝั่งเลยแปซิฟิกและ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแอตแลนติกนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เกิด ความเปราะบาง หมายถึงว่าความเสี่ยงที่จะเกิด ภัยพิบัติต่างอะไรต่างๆแต่ก็แต่ก็ยังโชคดีนะที่เรามีภูมิประเทศที่อยู่ตรงด้านในนะครับไม่เหมือนกับพวก
อืม อื ม
ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียอะไรต่างๆที่อยู่ริม ริมขอไหล่ทวีปของแปซิฟิกนะซึ่ง
อืม อืม
เมื่อเกิด การเปลี่ยนแปลงของกระแสน้ำอุ่นอะไรต่างๆภูมิอากาศอะไรการก่อตัวของพายุอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะไปโดน พวกฟิลิปปินส์หรือเวียดนามอะไรต่อก่อนที่จะมาถึงประเทศไทยนะ
ค่ะ
ครับ
เอ้นี่ขออนุญาตถามเป็นความรู้นิดหนึ่งที่ท่านบอกว่าด้วยภูมิภูมิประเทศของเราจุดของเราเนี่ยมันอาจจะทำให้เราได้รับผลกระทบถึงแม้ว่าเราจะปล่อยก๊าซเรือนกระจกน้อยก็ตามไอ้ปัจจัยภายนอกต่างๆเหล่านี้เราเราป้องกันไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ก็ จริงๆแล้วเนี่ยเราก็เป็นหนึ่งในภาคีของโลกนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ทั่วโลกเนี่ยเขาจะปล่อยก็เราก็มีสิทธิ์มีเสียงที่เขาเข้าไปร่วมในการพูดคุยเจรจาว่าหนึ่งประเทศเราเนี่ยได้รับผลกระทบนะเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศที่ก่อมลพิษต่างๆในปริมาณที่สูงเนี่ยหนึ่งคุณควรจะต้องลดปริมาณการปล่อยไหมหนึ่งคุณต้องมาสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคโนโลยีหรือการเงินกับประเทศที่
อ่า
ได้รับผลกระทบหรือเปล่า
อื
อันนี้เราจะต้องมีมีสิทธิ์มีเสียงที่เข้าเข้าไปในในวงเจรจาระหว่างประเทศนะครับ
ม ค่ะเรียนถามท่านตรงๆที่เวลาเราไปในเวทีโลกอย่างไปประชุมขอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่เราไปไปเรียกร้องเรื่องนี้โดยเฉพาะเรื่องการให้ประเทศที่เป็นมหาอำนาจ
ครับ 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 ครับ
ลดตรงนี้เพื่อลดผลกระทบกับเรารวมถึงสนับสนุนเงินทุนกับเราเนี่ยได้ผลมากน้อยแค่ไหนคะในการสิทธิเสียงของเราตรงนี้
ครับ ครับที่ผ่านมาเนี่ยก็ค่อนข้างจะเห็นผลเป็นรูปธรรมนะเพราะทุกๆประเทศอย่างประเทศยักษ์ใหญ่
อืม
ต่างๆไม่ว่าเยอรมันเอ่ยสหรัฐอเมริกาออสเตรเลีย ต่างๆก็มาให้ญี่ปุ่นก็ ให้ความช่วยเหลือกับเรา
อื
นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคโนโลยีสนับสนุนเรื่อง
ม
วิชาการอะไรต่างๆเงินทุนต่างๆพวกนี้
ค่ะ
เพื่อก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับว่าเราจะ
อืม
ทำอย่างไรให้ภาคส่วนหรือ sector ต่างๆภาคส่วนต่างๆเนี่ยจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกยังไงนะเราจะสามารถจะ ลดแล้วเราจะดูดกลับคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ใน บรรยากาศเนี่ยอย่างไงภาคป่าไม้ไหมหรือจะใช้เทคโนโลยีที่จะดูดกลับลงไปในใต้ดินอย่างเงี้ยเหล่านี้เป็นต้นนะครับ
อืม ค่ะ อืม
กองทุนต่างๆที่เกิดขึ้นในในโลกนะฮะกองทุนสีเขียวเอ่ยกองทุนเรื่องการปรับตัวเอ่ยกองทุนที่เกี่ยวกับการ loss and damage อะไรต่างๆพวกนี้มันก็เป็นโอกาสที่เราเนี่ยสามารถจะไป นำเงินทุนเหล่านั้นเนี่ยมาดำเนินการในประเทศเราได้ครับ
อืมทีนี้ในปัจจัยภายในของเราเองเนี่ยนะคะอย่างที่ที่ท่านรองได้บอกไปว่าเราก็พยายามที่จะมีภาคีในการจะขับเคลื่อนเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องนี้กรมอย่างเดียวคงไม่ไม่สำเร็จแน่นอนต้องอาศัยภาคีเครือข่ายในการทำงาน
ครับ ครับ ครับใช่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  ครับ
ขออนุญาตเรียนถามถึงเรื่องของการจัดการประชุม
ครับ
ภาคีนะคะที่เพิ่งจะผ่านพ้นไปเนี่ย
ครับครับ
ผลสรุปเป็นยังไงบ้างมีอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
ก็ที่เรียกสั้นๆนะ ที แคท นะฮะประชุมภาคี
ค่ะ
การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของไทยนะก็อย่างที่ทุกท่านทราบจัดเป็นครั้งที่สองแล้วแต่ว่าครั้งนี้มันเป็นครั้งที่ค่อนข้างจะเป็นพิเศษนะ
ค่ะ อืม
ตามชื่อธีมนะสามพลังนะฮะแล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันแล้วก็สร้างการการพัฒนาที่ยั่งยืนนะก็ตรงตามธีมคือเราร่วมร่วมจัดกับ
ค่ะ ค่ะ
อะไรอะ Sustainable Sustainability Expo
อื
นะครับที่
ม
คือเป็นงานใหญ่ที่ทาง ไทยเบเวอเรจเขาจัดร่วมกับภาคีต่างๆพวกนี้เราก็เป็นร่วมมือจัดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยภาคีภาคเอกชนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ตระหนักในเรื่องนี้แน่นอนเขาถึงร่วมมาจัดกับเรานะครับแล้วก็
อืม
ครั้งนี้ก็มีการเชิญนักวิชาการต่างๆมาร่วมแลกเปลี่ยนเชิญภาคประชาสังคมเด็กนักเรียนมา บอกซิว่า เขาต้องการอะไรจากภาครัฐ
อืม
จะเป็นไป voice อะไรไปนำเสนออะไรต่อ เวทีระหว่างประเทศได้นะครับว่าเรียกอะไรฮะ
อืมค่ะ
<coughs> Climate Action We Want นะครับก็คือ
อืม
กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเนี่ยเราต้องการ พวกเด็กๆเหล่านั้นหรือภาคีเครือข่ายเนี่ยเขาต้องการอะไรนะครับ
อืม
อันนี้แล้วก็ภาคเอกชนเนี่ยเขาก็มานำเสนอว่า สิ่งที่เขาต้องทำเนี่ยเพื่อไปบรรลุ เป้าหมายที่ประเทศตั้งไว้นะฮะว่าเป็นกลางทางคาร์บอนปีเนี่ยสองพันห้าสิบนะฮะ ความ แล้วก็การ ก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ปีสองพันหกสิบห้าเนี่ยซึ่งภาคเอกชนเนี่ยเขาตระหนักและตื่นตัว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เร่ง speed ของเขา
ค่ะ
อาจจะ ให้บรรลุเป้าหมายขององค์กรของเขาเนี่ยก่อนที่เป้าหมายของประเทศนะครับครับ
อืมที่เรากำหนดเอาไว้ สองพันห้าสิบ
ใช่
กับ สองพันหกสิบห้าเอกชนนี่เขาอาจจะไปก่อนเราแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ ใช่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 
ซึ่งซึ่งเขาเอาอะไรคะเอานวัตกรรมมาโชว์ใช่ไหมคะว่าเขาทำอะไรไปถึงไหนแล้วอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ครับ ก็มีในมีการจัดแสดงนิทรรศการใน
ค่ะ
ในที่ประชุม
ค่ะ
เอ็กซ์โปนะ
ค่ะ
ร่วมกันนะฮะแล้วก็มี
ค่ะ
ผู้บริหารของบริษัทไม่ว่าปตท เอส ซี จี
อืม
ปตทสผมาร่วมพูดว่าสิ่งที่บริษัทต่างๆเนี่ยเขาทำเนี่ยมันคืออะไร
อืม
นะเขาเขาจะเดินไปในทิศทางไหน
อืม
คือสมัยนี้มันหมดสมัยเรื่องการทำธุรกิจแบบดั้งเดิมแล้วล่ะมันคงมุ่งไปสู่การทำธุรกิจแบบยั่งยืนนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมแล้วจากจากการประชุมที่ผ่านไปเนี่ยมันมันจะมีเป็นผลสรุปอะไรออกมาไหมคะหรือว่ามีประเด็นอะไรที่คิดว่าน่าจะสานต่อได้
ครับ ครับ ครับก็ จริงๆแล้วบทสรุป สำหรับการประชุม ที แคท ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะรวบรวมเป็นประเด็นต่างๆเนี่ยเพื่อนำไป <coughs> นำเสนอคือ ถ้าท่านนายกท่านให้เกียรติเป็นไปเป็น เข้าร่วมการประชุมใน Leader Summit ในช่วงการประชุมขอบยี่สิบแปดนะช่วงต้นเดือนธันวาเนี่ย
ค่ะ
ก็
อืม
ท่านก็จะไปเล่าถึงว่าประเทศไทยเนี่ยได้ จากที่เราไปคอมมิตไว้ที่เราไป ให้สัญญงสัญญาไว้ว่าเราจะทำนู่นทำนี่เนี่ยเราทำจริงนะเราไม่ได้โม้นะ
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วแล้วอย่างอย่างในการประชุมขอบยี่สิบแปดที่กำลังจะเกิดขึ้นต้นเดือนธันวาใช่ไหมคะ
ครับ ครับใช่ครับ
การประชุมที่เพิ่งจะผ่านพ้นไป ที แคท เนี่ย
ครับ
จะได้นำข้อสรุปอะไรต่างๆเหล่านั้นไปไปรวมอยู่ใน การประกาศในครั้งที่ยี่สิบแปดด้วยไหมคะ
ครับก็เราก็นำลงไปในเรียกถ้อยแถลงของท่านนายกนะฮะว่า
ค่ะ
หนึ่งประเทศไทยทำตามที่เราสัญญาว่าจะทำ
อืม
อันที่สองเราก็คงจะต้องเรียกร้องให้นานาชาติเนี่ย ได้ สนับสนุนสิ่งที่นานาชาติหรือประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยได้ให้คำมั่นสัญญาไว้ไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคโนโลยีต่างๆที่จะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ เปลี่ยน การใช้พลังงานอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ
เหล่านี้เป็นต้นเป็นสิ่งที่เราจะต้อง อย่างที่ผมเรียนนะฮะว่าเราต้องไป ผลักดันแล้วก็ไปแสดงพลังของประเทศเนี่ยให้ได้ให้ประเทศต่างๆเนี่ยให้ได้รับรู้แล้วก็เป็นสิ่งที่จะมาทำประโยชน์ให้กับประเทศไทยต่อไป
มันมีประเด็นอะไรที่นำเสนอในในที่ประชุม ที แคท แล้วท่านคิดว่าเป็นอันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจสำหรับประเทศไทยมากเลยที่ได้ข้อสรุปจากการประชุมเนี่ยค่ะ
ครับ ครับก็จะมีเรื่องประเด็นของ ไม่ว่าจะเป็นของ ภาคธุรกิจนะฮะเรื่องความชัดเจนของ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ ดูจับเทคโนโลยีต่างๆที่จะจับคาร์บอนนะนะเรื่องการซื้อขายแลกเปลี่ยนคาร์บอนอะไรต่างๆในตลาดคาร์บอนนะให้มันเกิดความชัดเจนว่าตลาดคาร์บอน
อืม อืม
มันจะมีมีอย่างไรและมันจะได้ประโยชน์กับ ภาคเอกชนอย่างไรนะครับ
อืม
มีเรื่องที่เกี่ยวกับ ที่เป็นลักษณะเป็นการค้าที่มันจะต้อง เป็นมาตรการกีดกันทางการค้าอย่างที่ท่านทราบนะว่า อี ยู ได้ออกไอ เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไร ซี แบม ขึ้นมาเพื่อจะ
ค่ะ
กีดคล้ายๆเป็นลักษณะเป็นการเก็บภาษีคาร์บอนนะฮะ เหล่านี้เป็นต้นในสิ่งที่เราจะต้องไปพูดไปคุยอันที่สองก็คือว่าภาคประชาสังคมของของไทยเนี่ยก็ เสนอว่าเห็นควรที่ประเทศ เป็นประเทศที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยต้องรับผิดชอบมากขึ้น นะครับ
อืม
ไม่ใช่ว่าปล่อยให้ประเทศที่ได้รับผลกระทบ ที่มากอย่างประเทศไทยแล้วก็ปล่อยก๊าซเรือนกระจกในปริมาณที่ต่ำเนี่ยต้องมาร่วมรับผิดชอบในสัดส่วนที่เท่ากันอันนี้มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าความรับผิดชอบต้อง
อืม ต้องมารับ อ๋อค่ะ
ร่วมกันแต่ในปริมาณที่แตกต่างกันนะฮะ
อ่า ค่ะค่ะ
นั่นแหละ
เหมือนกับการประชุมในครั้งนี้เนี่ยทางทางกรมเองก็ได้รับเสียงสะท้อนเหมือนกับจะได้นำไปทำงานต่อด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เอ่อทางกรมเองพอได้รับเสียงสะท้อนเหล่านี้โดยเฉพาะจากภาคเอกชนซึ่งเป็นภาคีที่มาร่วมกันทำงานตรงนี้แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
แนวทางในการทำงานของทางกรมต่อไปจะเดินหน้าในเรื่องนี้ยังไงต่อไปตามเพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดเอาไว้อะค่ะ
ครับก็คง จริงๆแล้วก็อย่างที่เรียนนะว่าเราก็พูดคุยกับภาคเอกชนมาโดยตลอดนะฮะเราก็รับทราบในสิ่งที่ภาคเอกชนหรือภาคประชาชนเนี่ยได้คาดหวังนะครับการเดินหน้าต่อไปเราก็คงจะ ผลักดันให้เกิด ร่างพรบ การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเนี่ยให้มันเป็นรูปธรรมนะครับ
อืม
แล้วก็อันนี้ก็เป็น นโยบายของท่าน รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมท่านพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณนะครับที่ท่านได้ให้นโยบายว่าต้องผลักดันเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศแล้วก็เรื่องการจัดการสิ่งแวดล้อมในภาพรวมของกระทรวงเนี่ยให้เป็นรูปธรรมนะครับ
ค่ะ อืมค่ะอย่างร่างพรบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศตอนนี้เนี่ย
ครับ
ถ้ามันสำเร็จขึ้นมามันจะเกิดผลยังไงกับการเข้ามาแก้ไขวิกฤตนี้บ้านเราบ้างคะ
คือจริงๆแล้วร่างพรบฉบับนี้เนี่ยตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่ เป็นการปรึกษาหารือระหว่าง ผู้เชี่ยวชาญ
อืมกฤษฎีกาใช่ไหมคะ
นะครับ ยังยังไม่ถึงขั้นนั้นนะฮะเพราะว่าขั้นตอนต่อไปอาจจะต้อง
อ๋อยังไม่ถึงอืม
ไปรับฟังความคิดเห็นนะครับ
อ๋อยังอยู่ในช่วงแรกๆกันนะคะในการทำอืม
ครับ ใช่ฮะก็ ประเด็นหลักๆก็คือหนึ่งทุกภาคส่วนเนี่ยจะต้องรายงานการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของตัวเองเพื่อเราจะได้รู้ไงว่า
อืม
ภาคต่างๆเนี่ยคุณปล่อยก๊าซเรือนกระจกในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยมากน้อยเท่าไหร่นะฮะ
ค่ะค่ะ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราก็สามารถจะนำไปกำหนดนโยบายนะครับไม่ว่าจะเป็นนโยบายด้านการเงินอะไรต่างๆออกภาษีไหมหรือจะทำในลักษณะเป็นมาตรการในการ ปล่อย จำกัดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะฮะ
อืม
คือมันจะเชื่อมโยงร้อยเรียงกันไป แต่ว่าพื้นฐานคือเราต้องให้ทุกภาคส่วนเนี่ยได้รายงานการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของเราแล้วเราก็ต้องมีแผนในการ
อืม ค่ะ
รับผลกระทบรับมือผลกระทบอะไรต่างๆพวกนี้ด้วยนะในในพรบมันก็บรรจุไอ้สิ่งเหล่านี้
อืม
เข้าไว้นะครับ
ค่ะสุดท้ายค่ะท่านท่านรองและในมุมของภาคประชาชนเองซึ่งทุกคนก็ต้องมีส่วน
ครับ ครับ
ในเรื่องนี้เช่นเดียวกันเนี่ยนะคะที่เราจะต้องตระหนักรู้แล้วก็ช่วยกันด้วย
ครับ
อยากให้ท่านได้สื่อสารกับพี่น้องประชาชนให้ตระหนักรู้ในเรื่องนี้กับวิกฤตนี้แล้วก็ร่วมมือกันค่ะ
ครับครับ ก็ผมก็มองว่าเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือโลกร้อนโลกโลกเดือดโลกแปรปรวนเนี่ยมันมันเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวนะครับทุกคนก็ต้องตระหนักนะฮะ ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับใครที่รู้ ก็ทำให้มันเข้มข้นมากขึ้นใครที่ไม่รู้ก็ต้อง ปรับตัวเองปรับพฤติกรรมเนี่ยพื้นฐานคือเราต้องปรับพฤติกรรมตั้งแต่เราตื่นนอนขึ้นมาเลย เราใช้พลังงานไปเท่าไหร่เรากินใช้ พลังงานเรากินอยู่อย่าง พอเพียงหรือเปล่าเรากินอยู่อย่างรู้รู้ว่าเรากินเท่าไหร่หรือเปล่าเราสร้างขยะหรือเปล่านะฮะเหล่านี้เป็นต้นเป็นสิ่งที่ อยู่ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยน้ำเนิ้มอะไรต่างๆพวกนี้พลังงานต่างๆเนี่ยเราก็ต้องตระหนักนะฮะเพราะว่าผลกระทบที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันรุนแรงไม่ใช่ตัวท่านเองนะฮะณวันนี้ท่านก็ได้รับผลกระทบนะฮะรัฐบาลก็ พยายามช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนเนี่ยมากเท่าที่จะมากที่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมน้ำแล้งอะไรต่างๆเราก็เตรียมพร้อมรับมือที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแต่ว่าเราต้องเริ่มที่ตัวเรานะครับสิ่งง่ายๆเราปรับพฤติกรรมของเรา เพื่อ โลกที่น่าอยู่สำหรับวันนี้และอนาคตครับ
ค่ะ อย่าคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวนะคะเรื่องนี้ใกล้ตัวมากค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็โลกของเราก็คือบ้านของเรานี่แหละนะคะ
ใช่
ทุกคนต้องช่วยกันจริง ๆ ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณนะคะ ท่านประวิตร เกศววงศ์ค่ะ รองอธิบดีกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมนะคะ ขอบพระคุณท่านรองนะคะ
ขอบคุณ ครับ
ค่ะ หมดเวลาแล้วของเคลียร์คัดชัดเจนค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะเรียนพร้อมกับท่านรองลาไปก่อนสวัสดีค่ะ